หลุมดำเชื่อมต่อไปยังมิติอื่นหรือไม่ วันนี้เราจะมาสำรวจคำถามที่ทั้งลึกและลึกลับเรื่องหลุมดำเชื่อมต่อไปยังมิติอื่นได้จริงหรือ คำถามนี้ไม่ใช่แค่แนวคิดในนิยายวิทยาศาสตร์ แต่นักฟิสิกส์เองก็ยังคงหาคำตอบอยู่มันพาเราไปสู่ขอบเขตความเข้าใจเรื่องกาลอวกาศพลังโน้มถ่วงและธรรมชาติของความเป็นจริง ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจพื้นฐานกันก่อนหลุมดำคือวัตถุในอวกาศที่มีมวลหนาแน่นมหาศาลแรงโน้มถ่วงของมันสามารถดูดกลืนแม้แต่แสงทำให้ไม่มีสิ่งใดหลุดรอดออกไปได้ บริเวณที่ถือเป็นประตูทางเข้าของหลุมดำเรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์เมื่อข้ามเส้นนี้ไปแล้วไม่มีทางย้อนกลับได้อีก ที่ใจกลางหลุมดำมีสิ่งที่เรียกว่า singularity ซึ่งเป็นจุดที่ความหนาแน่นเป็นอนันต์กฎฟิสิกส์ที่เราเข้าใจไม่สามารถใช้อธิบายพฤติกรรมที่เกิดขึ้นได้ในจุดนี้ พูดง่ายๆคือเราไม่รู้เลยว่าภายในหลุมดำเกิดอะไรขึ้น เพราะแม้แต่แสงหรือข้อมูลใดๆ ก็ไม่สามารถส่งออกมาได้มันเป็นเสมือนผ้าม่านที่บังความจริงบางอย่าง นี่คือจุดที่ทฤษฎีทางฟิสิกส์เริ่มแตกแขนงนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเสนอว่าหลุมดำอาจเป็น ประตู หรือช่องทางเชื่อมไปยังพื้นที่หรือมิติอื่นของจักรวาล หรือที่เรียกว่ารูหนอนหรือ Wormhole Wormhole เป็นทฤษฎีที่เสนอโดยไอน์สไตน์และโรเซนแนวคิด คือการมีสะพานที่เชื่อมสองจุดในอวกาศ หรือเวลาที่ห่างไกลกันเข้าไว้ด้วยกันเหมือนทางลัดที่จะพาเราไปอีกฟากของจักรวาลได้ แต่ต้องเน้นว่านี่เป็นเพียงทฤษฎียังไม่มีหลักฐานเชิงทดลอง หรือภาพที่บ่งชี้ว่า wormhole มีอยู่จริง อีกแนวคิดที่น่าสนใจคือทฤษฎีสตริง ซึ่งพยายามรวมแรงทั้ง สี่ ของธรรมชาติเข้าด้วยกันทฤษฎีนี้เสนอว่าอนุภาคมูลฐานไม่ใช่จุดเล็กๆ แต่เป็นสายที่สั่นอยู่ในมิติที่มากกว่า สี่ มิติที่เรารู้จัก บางแนวคิดในทฤษฎีสตริงเสนอว่าหลุมดำอาจเป็นทางผ่านไปยังมิติเหล่านั้น หรือแม้แต่เป็นทางออกสู่จักรวาลคู่ขนาน มีทฤษฎีอีกอันที่น่าสนใจคือ white hole ซึ่งเป็นวัตถุสมมุติที่ตรงข้ามกับหลุมดำแทนที่จะดูดทุกสิ่งเข้าไปมันกลับผลักทุกอย่างออกมา ถ้า white hole มีอยู่จริงบางคนเชื่อว่ามันอาจเป็นจุดกำเนิดของจักรวาลใหม่ หรือเชื่อมโยงกับอีกมิติหนึ่งก็เป็นได้ แม้จะมีทฤษฎีมากมาย แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานชัดเจนที่ยืนยันได้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องจริง อย่างไรก็ตามการสังเกตการหลุมดำจากกล้องโทรทรรศน์เช่นโครงการ Event Horizon Telescope ก็ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจธรรมชาติของหลุมดำมากขึ้น เรายังไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในหรือว่ามันจะพาเราไปไหน แต่หลุมดำก็ยังคงเป็นหนึ่งในประตูที่น่าสนใจที่สุดของจักรวาล หลุมดำอาจเป็นแค่จุดจบของสสารและพลังงาน หรืออาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ที่เราไม่อาจเข้าใจในตอนนี้ มันอาจเป็นเพียงวัตถุที่กลืนกินทุกสิ่ง หรืออาจเป็นทางผ่านสู่มิติอื่นจักรวาลอื่น หรือแม้แต่เวลาอีกเส้นหนึ่ง คำถามนี้ยังไม่มีคำตอบแต่การตั้งคำถามนั้นเองคือก้าวแรกของการเข้าใกล้ความจริง และบางทีความไม่รู้อาจเป็นสิ่งที่ทำให้จักรวาลของเราน่าค้นหามากที่สุด ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคำถามที่คุณอาจไม่เคยกล้าถามเกี่ยวกับจักรวาล